นี้มาที่มินิมูร่าฟาร์มนะครับ
พาน้อง
สวัสดีครับ วันนี้จะมาใต้สะพานนะครับว่าจะเป็นยังไง
นมป้อนลูกควายให้ให้เกิดกับ
นี้มานั่งรถไฟแล้วนะแต่
เพื่อความปลอดภัยของน้องๆ
นั่งคนเดียว
ในขณะที่รถไฟกำลังวิ่ง
นั่งคนเดียวนะครับ <laughs> ตอนแรกนึกว่าต้องนั่งคนเดียว
กรุณาอย่ายืนหรือยื่นมือออกนอกกระถางรถโดยเด็ดขาดนะคะ
<laughs> ออกแล้ว อันนี้ออกแล้วนะครับ
ฟาร์ม
บ๊ายบายแม่ <laughs> บ๊ายบายนั่งคนเดียว เดี๋ยวเราจะเข้าฟาร์มนะครับ
ฟาร์ม
เนี่ยครับ อันนี้แกะ
สายพันธุ์มูร่า ซึ่งควายนม
เอ๊ะ แพะแพะหรือแกะจำไม่ได้แล้ว
มูร่า
เข้าแล้ว วู้
ลักษณะของควายนมสายพันธุ์มูร่าจะมีสีดำสนิท
โอ้ มีอันนี้เขาเรียกว่าควายมูล่านะครับ
อาศัยเมืองลมหนาว ลำตัวจะมีขนสีดำ
เขาเรียกว่าควายพันธุ์มูล่า
เขาจะม้วนเข้าหากัน
ที่มีควายมูล่านะ
ใจดี และไม่
เดี๋ยวเราออก ออกแล้ว
สวนฟาร์มออร์แกนิก
นี่ มาจากสวนถาดแล้ว โอ้ เป็ดร้อง
ที่เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีในการเพาะปลูกเลยใช้แต่ปุ๋ยคอก
นี่ อันนี้จัดสวนถาดนะ นี่มีไก่ด้วยนี่ไก่
ไส้เดือนที่เราผลิตเองภายในฟาร์ม
นี่จัดสวนถาด
ซึ่งเป็นพันธุ์มูร่าทั้งสิ้นหรือ Grow it yourself
นี่จัดสวนถาด
โดยน้องๆจะได้กระถางกระถางดูแลต่อเองที่บ้าน
นี่มีกระบองเพชร ตรงนี้ก็คือ เป็นปลูกผักสวนครัวนะครับ
ปลูกผักสลัดเช่น green oak
นี่ ตรงนี้ เก็บไข่เป็ดทำไข่เค็ม
red oak เพื่อนำมาประกอบเป็นอาหารให้กับลูกค้าได้ลองรับประทานกันค่ะ
ตรงนี้นะครับ บ้านไส้เดือน
ฝูงเป็ดกว่าสามร้อยตั้ว
วู บ้านไส้เดือน
จะถูกต้อนกลับมานอนในบ้านของมันบริเวณนี้ค่ะ
จะมีไส้เดือนอยู่ข้างใน
ผลพลอยได้จากการเลี้ยงเป็ด
รังแบบนี้นะครับ
เพื่อคุณแม่ได้อีกด้วย บ้านไส้เดือน คือสถานที่แปรรูปมูลควายไม่ไกล
นี่มีเป็ดว่ายน้ำด้วย
มูลไส้เดือนได้จากเดือนละ หนึ่งร้อยกิโลกรัม
เป็ดว่ายน้ำ
เพื่อนำมา
ถึงแล้ว โอเค ถึงแล้ว เอ้าทำไมยังไม่มีคนลง นี่
เรือไปทำไข่เค็ม
อยู่ตรงนี้ มีสถานีรถไฟ อืม นะครับว่าอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ บ๊ายบาย